สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Wonderful Theme Park หรือสวนสนุกนั่นเอง ก็ในสวนสนุกเนี่ย อยู่ทางขวามือล่างของแผนที่อันนี้นะครับ เรามาดูกันว่าสวนสนุกมันมีดีอะไร ทำไมถึงน่าลง ก็เนื่องจากตอนนี้เนี่ย ทาง สวนสนุกเนี่ย ได้อัพอัปเดตอัปเดต patch มาก็สามารถ ใช้คูปองในสวนสนุกเนี่ยแลกของเวลเจ็ดสิบเอ้ยสี่สิบ หกสิบเอ้ยสี่สิบห้าสิบแล้วก็หกสิบได้ สามารถเอาไปเวลเอาไปใช้กัน และที่สำคัญเนี่ย มันใช้คูปองแค่เจ็ดอัน คูปองได้จากการไปลงสวนสนุกนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูว่ามันเป็นไงบ้าง คูปองใช้แค่นิดเดียวเจ็ดอันก็สามารถแลกของพวกนี้มาใช้ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปลงดันหาหรือว่าใช้เงินซื้อ แค่ไปลงสวนสนุกก็สามารถได้ ได้ของมาใช้แล้ว คราวนี้เราเวลง่ายเวลสบายแล้ว ไม่จำเป็นต้องง้อคนเวลสูงไปพาเวลอะไรต่ออะไรอีกต่อไปนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งคือซิล ซิลนี้เจ๋งมาก ใช้คูปองแค่ห้าอัน เราสามารถแลกซิลตามเลเวลของเราได้เลย เห็นไหมครับ ถึงเวลหกสิบ และซิลมันดีอย่างหนึ่งที่ว่า ซิลส้มมันเนี่ย เวลาซื้อมาเนี่ย ใช้คูปองแลกมาเสร็จเนี่ย มีโอกาสติดสามแถวด้วย ถ้าโชคดีนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือไม่สามารถขายได้ เอาไว้ใช้เองอย่างเดียว แล้วก็มี Dragon Jade ให้แลกเหมือนกัน อันนี้ระดับ low level นะครับ มี สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ขึ้นไปจะไม่มีนะ นี่ครับ ก็สามารถแลกได้ แลกของได้ตอนนี้ Wonderful นี่ ปรับ ปรับใหม่ทำให้น่าลงมากขึ้น คนเวลน้อยนี่น่าลงมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่ามันเป็นไงบ้าง ครับ ในสวนสนุกก็จะมีประตูทางเข้าสามทางฮะ ทางนี้คือกิจกรรมนะครับ อย่างวันคริสต์มาสก็อาจจะเปิดมาให้ให้ได้เล่นกัน ก็กด O ขึ้นมา O นะครับ ไปที่ dungeon ตรงนี้ เอ่อ Wonderful นี่ นี่ครับคือ ในสวนสนุกที่สามเราสามารถลงได้ ไอ้พวกนี้คือเวลผมสูงเกินไปที่สามารถลงได้ มันก็จะปิดไปนะ เรามาดูกัน เวลาลงกับเพื่อน เวลาลงกับเพื่อนหรือว่ามีตั้งสร้างปาร์ตี้มาเนี่ย จะสามารถลงอันนี้ได้แค่อันเดียวนะฮะ ในนั้นก็จะมี วิธีผ่านง่ายมากก็แค่ฆ่ามอนให้หมดทุกตัว อย่างนี้ก็แค่หลบสิ่งกีดขวาง โดดแท่น โดดแท่นอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนอันนี้คือ อ่า คอลอสเซียม เราเข้าไปแล้วก็ สู้กับมอนที่ออกมาข้างนอก อันนี้อาจจะยากหน่อยนึง แต่ก็ไม่ ไม่ถือว่ายากเกินไปนะ ก็สามารถลงได้ ในแต่ละครั้งเนี่ยที่ลงเนี่ย เราจะได้คูปองประมาณ ลงครั้งหนึ่งได้ประมาณ หก สี่ถึงหก อัน ยกเว้นโชคดีได้ แปด อัน แต่ถ้าลงเป็นปาร์ตี้ ลงหลายๆคนเนี่ย คูปองก็จะเพิ่มมากขึ้น ตามจำนวนคนที่มากับเรานะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลงให้ดู สัก สักอันสองอันนะครับ อันนี้แล้วกัน ที่ให้ลงที่ลงนี้ก่อนเพราะว่า ของหรือไอเทมในตัวเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องดี เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ตีไม่ได้ใช้อะไรเลย เดินอย่างเดียว ดูนะครับว่าเดินอย่างเดียวเป็นยังไง นะครับ ต้องตีต้องตีหน่อยแหละอันนี้คือภารกิจตีอ่าหินอันเนี้ยให้แตกนะครับ ไม่มีอะไรเลย แต่เสร็จก็ผ่านเรียบร้อยแค่นี้เอง ส่วนนี้ก็ โยกโยก มันจะมีเขาเรียกอะไรปืนใหญ่ยิงมาเรื่อยๆผมปรับปรับเอฟเฟกต์ต่ำก็เลยอาจจะมองไม่เห็นเห็นไหม แค่นี้เอง ไม่ยากไม่ยาก ส่วนด่านนี้ก็อ่าตีเหมือนด่านแรกนะ ตีให้แตก แต่ว่าไอตัวมอนตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไปเหยียบเหยียบพื้นที่สีแดงเนี่ยมันจะเรียกมอนอื่นๆออกมา ถ้าเพื่อความเร็วเราก็ไม่ต้องสนใจฮะตีหินให้แตก ไม่ต้องสนใจพวกมอนฮะ แตกหมดมันก็จะถอยแล้วเราก็ไปต่อ อันนี้ให้อ่านตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ เพียงก้าวเดียวบน รูปแบบสีฟ้าให้เราก็โดดโดดตามตัวหนังสือสีเหลืองเพราะว่าถ้าเกิดไปโดดไปไปสีแดงเนี่ย มันจะมีหนามทิ่มขึ้นมานะ เดี๋ยวลองดูก็ได้ เนี่ยเนี่ยแบบนั้นครับเห็นไหม ให้โดดตามสีที่เขาบอก อันนี้ก็จะมีพายุกวนๆเราเฉยๆเราแค่หลบพายุแล้วกด พวกนี้ให้ครบ ไม่ยากเลยเลย แค่นี้เอง แล้วก็ผ่านแล้ว กดเปิดก็ได้คูปองมาใช้ นี่ได้สี่อัน ส่วนด่านนี้ ด่านต่อไปคืออันนี้นะครับอันนี้แค่ฆ่ามอนให้หมด ทุกตัว แค่นั้นไม่มีอะไรเลย มีมอนอะไรผมมาก็ตีให้หมด ส่วนด่านนี้ก็อ่าอันนี้ก็จะมีมอนพวกบอสออกมาเรื่อยๆให้เราสู้อาจจะยากนิดนึงแต่ฆ่าให้หมดก็ผ่านนะ ก็ วันนี้ก็มาพูดถึงสวนสนุกกันเพราะว่าเนื่องจากสวนสนุกเนี่ยมันปรับใหม่ก็อย่างที่เห็นในตอนแรกนะครับที่ของต่างๆมันน่าใช้น่าซื้อมาก ก็ขอบคุณมากครับที่ดูตั้งต้นจนจบ อาจจะมีอ่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะเป็นมีประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่มากเพราะว่า เวลยี่สิบสี่ก็สามารถแลกซิลส้มมาใส่ได้เต็มตัวเลยแต่อาจจะไม่มีซิล เอช พี วิทอะไรพวกนี้นะครับตามที่เขียนตามที่มัน มีให้แลกอยู่โอเคก็ขอบคุณมากครับที่ดูต้นจนจบ บ๊ายบาย